มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตอนนี้มาจอบเราผู้ใดกันย่างมาจอบจะรถตู้เลย
ผู้ใดก็มาแต่ทางหลังเวทีมาแต่หลังเวที คุณอ่ะคอนว่าหนูไม่ไงถือโทรศัพท์ฟองแลนโอ้คุณอ่ะ
ไอ้หิวเขาแห้งแห้งเลย
กินมา
ขอกอง เดี๋ยวขอกองไม่แล้วแต่
อันเข้าเจ้ามาไปเขามองบ่ท่านมาเด้
มาแบบว่า
มาไปทำอีกูบ่
ที่เบียร์คุยเอาเยอะ
สิอาจลงไปสิได้ขึ้นมาง่ายบ่เนาะ ไปไปไปเอาปิดไปปิดไปปิดไป
เล็กน้อย มันไปซ้อมแม่เด้
คนอยู่หน้าเวทีมีบ่เดี๋ยวนี้
แม่ที่ติด
อยู่หลังเวทีคือหล่นอยู่
นั่นนั่นเห็นบอกอาร์ตใจลูก
อืม
ไม่กินง่ายกว่าเขาเจ้า
บ่ได้มาง่ายดอก ข่อยหิวข้าวให้น้องข่อยมาก่อนเนี่ยเอาข้าวมาให้ข่อยก่อนเนี่ย ข่อยเป็นลมนี่ข่อยหมู่เจ้าบ่ได้เบิ่งข่อยร้องเพลงนี่
ไปลูกไปไป
มีมันนี่บ่แล้วง่ายเด้บาดนี้
เนี่ย
พี่น้อง รู้จักเว้าเพิ่นบ่บุ
พอแล้ว เออ
อืม
เออพอเอากันนะ
ตึกพวกเอากันไปทายโอ้ยอย่าฟ้าวท้อไอ้ข่อย
เขา
ไอ้เขาเอาเขาให้ข่อยกินก่อนข่อยหิวข้าว
มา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 พี่ มาน้องใส่แอนนั่นเนี่ยเนี่ยมา
พวกน่ะเอื้อนกัน <laughs> โอ้ยเนาะได้กินข้าวไงบ่เนาะ แฟนคลับอันพี่เสื้อสีเขียวนี่แฟนคลับตั้งแต่ไอ้สมัยอยู่แก่นนครบุญนี่นี่ เราเป็นทอมอยู่ทั้งนครพนมเนี่ยแหละ พวกน่ะปั๊มนี่คนก็ห่มถ่ายรูปเพื่อน มาเถาะหิวข้าวโอ้ย ตายซะเนาะ ข่อยนี่ ข่อยตายเข่าแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปสิผมมาผมมาเนาะ
รู้จักขอโตบ่เนาะเนาะอาจอาจใช่นี่เนาะ อาจไอหิวเข่าอาจ เบิ่งแน่ไม่มันนี่เป็นหู้หลุด
แต่กล่องสั้นสบลบอยู่
อืม
สมัยเทคโนโลยี แต่คอยลงไปเนี่ยเป็นลอตเตอรี่มาห่มข่อย เออ